เมื่อวานนี่คือว่าคิดหนักแน่ว่าซั่น
เลย
กลุ้มใจแน่ว่าซั่นเป็นจังไดเอ่ยคือกลุ้มใจแบบใด
ใจหลายอย่างอยู่
หลายอย่างหลายแนวบ่
เลย
อืม
ยินไอเตียงว่าโยมมันนะ ยังแต่คาน
คันทีมงานมาครบก็บ่อุกใจปานใด
ตอนนี้น่ะ คือแบบจะว่าจะวิวไปได้แบบหนึงดิ
เลย <laughs> มิดจิลี
มิจิลีสมอยจะมีเออเนาะ
บ่ว่าคำไอเตียงมากะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นเหนือเด้เพิ่นไปเวียกเพิ่น
อันนั้นอย่างเนาะไอเตียงเรากลับไปไทยเนาะ
แม่น
คอยไปเรื่อยๆเนาะ
เข้าใจความรู้สึกของเอ้ยแต่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เก่าเลยโอ้ยกินข้าวกินน้ำซุ่มแซวว่าซั่นเนาะเอ้ย
ม่วนสำหรับ อืม
เอาอีกบ่โดนดอกอดเอาเนาะอีกบ่โดนประมาณ 2มื้อ3มื้อ
กำลังใจให้เด้อ
อืม โอ้ข้อยเห็นแล้วนี่เลยกะ เบิ่งแกะช่วงก่อน จับกล้องให้ข้อยก่อนเดี๋ยว
เจ้าเฮ็ดหยัง
ค่ะ
ป๋อเนาะ เจ้าคือกินมะขามแต่เช้าแท้บ่คำ
อืม
เบิ่งข้อยสิเบิ่งสายตาเจ้าเนาะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขาเจ้า
เบิ่งสายตาบ่คำเนาะพี่น้องเนาะ
เรากินเด้อแต่ว่า
เออ อืม
แตกจากพี่น้อง
อ่ะเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาเป็นบ่คำเพิ่นกินมะขามพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าส่วงก่อนเพิ่นว่าแก้ส่วงเพิ่นนะไป โอ้เป็นจังไดบ่ครับเจ้าแซ่บบ่
เยอะ
พี่น้องเนาะ
ลองกินเนาะแต่เนาะ
มาช่วงเช้า
สบายดีเด้อสแตเอ้ย
เอ้ยสบายดีบ่ได้ไปโรงเรียนกันบ่
ไปโรงเรียน
โรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน
อืม
ไปแล้วเนาะครับคือว่า
ไปเดินทางโรงเรียน
โดย
ไป
อืม ไปก็ไป ว่าอยู่พุ่นมีอันสร้างเฮ็ดอยู่หั่นบ่
คนหลายแล้วเนาะ
โดย
สร้างอันนี้เรือนเจ้าในสแตล
เขาไปพุ่นหมด
อ๋อ
อืม
เพราะว่านี่เขาเวียกเขาเบิดเลยเนาะ
โดย
เพราะจะว่ามิจลีอยู่เนาะ
อืม
เงียบเนาะมื้อนี้
ว่าจัง ลมเย็นบ่อยบ่อยว่ะ
อืม
เรามาหาสาวแตวเนาะมันเสียงดังแอดแอดเสียงคือหลายแท้มามื้อนี้เงียบ
อืม
ว่าสาวแตวเพิ่นอยู่คนเดียว
ยังเหลือแต่ก่อวันนี้เนาะสแตลเนาะ
ว่าสิชวนเพิ่นหดผักว่าแฮงไวเนาะสาวแตว พี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
ของอยู่ของกินเนาะปลูกผักปลูกเต็ม
แต่เด็ก
พดก่อนตั้งแต่ท่านได้ไปซื้อน้ำพุ
แต่สาวๆแต่4 โมง
โอ
โอ้แต่ 4 โมง
้ตุ๊ นอนบ่หลับนะแต่เบิ่งเมื่อคืนนี่ หลังคาแล้วนอนบ่หลับแต่เบิ่ง
เป็นจั่งใดเอื้อยคิดหนักแน่บ่
เลย
คิดหนักบ่คิด
เพราะว่าคือเห็นในคลิปอันวานนี่คือว่า
มาเนี้ย บอก
เมื่อวานนี่คือว่าคิดหนักแน่ว่าซั่น
เลย
กลุ้มใจแน่ว่าซั่นเป็นจั่งใดเอ่ยคือกลุ้มใจแบบใด
ใจหลายอย่างเยอะ
หลายอย่างหลายแนวบ่
เลย
คือเรื่องเฮือนเรื่องชานก็ งบก็เบิดแล้วติมีอยู่แต่ว่ามัน
ยังบ่ทันพอ
ยังบ่ทันพอ
เลย
ก็
งบก่อนี่บ่
แม่น
ค่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเอ้ยเนาะ
เป็นกำลังใจให้
ยินไอเตียงเราโยมมานะ ยังแต่ขาน
ถ้า คันทีมงานมาครบก็บ่อุกใจปานใด
ตอนนี้น่ะ คือแบบจะว่าจะวิวไปได้แบบหนึงดิ
เลย <laughs> มิดจิลี
มิจิลีสมอยจะมี เนาะ
บ่ว่าคำคือไอเตียงมากะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นเหนือเด้เพิ่นไปเวียกเพิ่น
อันนั้นหนึ่งเนาะไอเตียงเรากลับไปไทยเนาะ
แม่น
เราไปไทยเด้เห็น
เห็นคลิปเพิ่นว่าเราไปไทยเนาะ
ไปจังหวัดยังไงวะพอคำจะเบิ่งอยู่บ่
สุพรรณ
ขอนแก่นบ่
สุพรรณ
สุพรรณ
ไปสุพรรณ
เพิ่นไปก็ยังก็เอ้ยฮู้บ่
<laughs> บ่
ไปเวียกไปงานเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ทางไอ้เตียงก็ไป พุ่น
ทีมงานเพิ่นก็ขึ้นเหนือเนาะ
ทีมงานใหญ่เพิ่นก็ขึ้นเหนือบัด
เลย
แม่นเตียงก็ไปไทย
ก็เลยแบบว่า
แม่ หรือว่าสร้างเพิ่นก็หากเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้ทางลำโพงหลังคากันเนาะ
บ่
คอยไปเรื่อยๆเนาะ
เข้าใจความรู้สึกของเอ้ยแต่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เก่าโอ้ยกินข้าวกินน้ำซุ่มแซวว่าซั่นเนาะเอ้ย
ม่วนสนอ อืม
เอาอีกบ่โดนดอกอดเอาเนาะอีกบ่โดนประมาณสองมื้อสามมื้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อ
อืม
สู้ๆต่อไป
ก็สิกลับมาแบบคึกคืนคือแต่เก่าหั่นแหละ
อืม
จังหน่อยอ้ายเพิ่นก็มา
ไอ้มือเพิ่นเก็บไม้ตอกไว้เนาะเพิ่นแถวนี้ แถวเฮือนมันเพิ่นแลกบ่ได้เรื่อยเนาะเอาเพิ่นก่อเพิ่นหยัง ยากเด้ หมเก็บก่อนไปบ่ซั่นบ่
บ่ปะหันก่อน
บ่
ฟังก่อน
ยังมีเวียกไปอยู่
สิไปโรงเรียนบ่บัดนี้
แม่น
ไปโรงเรียนเพิ่นบ่
เขาจะเอาไปแล้วเขายังอยู่
เราไปแต่เช้าเนาะเรายังอยู่โดย
เมียนเครื่องแน่เครื่องลูกเครื่องแม่ไปเฮียน
เฮ็ดได้ซะ ไปเพิ่นบ่
ไปโรงเรียนบ่ซั่น
ไป
เลยไปเฮียน
พี่น้องเนาะ
เจ้าสิขี่รถถีบไฟฟ้าไปบ่ ย่างไป
ว่าทางสิไป
เฮาก็ย่างตาม ซ้อนท้ายกันไปกันนะจ๊ะ
ย่างบ่
อ๋อ
เข้าใจความรู้สึกเราอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่า แต่เก่าก็คือว่าอันใดเนาะ ทั้ง หลายๆช่องหลายๆทีมงาน เข้ามาถ่ายทีมงานในอ้ายเพิ่นก็แต่ว่าคือตอนนี้ก็มิดจิลีอยู่เพิ่นว่า คือจะว่าจะเวลแท้หั้นนะ คือแบบบ่คึกคืน เนาะพี่น้องเนาะ อดเอาเอื้อย อีกประมาณ 2-3 มื้อ เขาเจ้าก็สิลงมาแหละ <laughs> อีกบ่โดน อีกบ่โดน อีกบ่นานเนาะ เพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่ประมาณจักมื้อสิลงมา ก่อนมื้อสิขึ้นไปหั้นนะ
บ่ 3 มื้อ
<laughs> บอกว่า 3 มื้อ
กาย 3 มื้อแล้ว
<laughs> กาย 3 มื้อเลยติ
โดย
เออ เพิ่นบอกว่า 3 มื้อบ่
ล้างขนนมเพิ่น
โดย
บอกว่าก่อนสิขึ้นไปก็บอกว่า 3 มื้อแล้วสิกลับมาว่าซั่น
ล้างมีได้บ่คันกระแตนี่นะ
แม่น
บ่ได้ไว้โทรมาดินนำบ่
บ่
สมอยดิ
แนวคาเวียกแหน่
จักมื้อแล้วแต่เราขึ้นไปนี่
มัน4-5 มื้อแล้วบ่
ประมาณนั้นนะ
ทีหนึงคือจักเพิ่นสิขึ้นไปเนาะ
โดย
ได้ยินคร่าวๆเพิ่นว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า
หากันได้4มื้อเนาะ
ก่อนสิบอกก่อนสิขึ้นไปแล้วก็บอกอยู่ว่าประมาณ
4มื้อนี่จังเนาะสแตวเนาะ
3 มื้อว่าซั่นติ สุดท้ายก็กลาย 3 มื้อเนาะ
ต้องสแตวต้องเขา ล่างทีนี้แล้วก็สิไปโรงเรียนบัดนี้เนาะ
อดใจรอ
ล้างขนนมลูกไว้เนาะ
ต้องเอากินแต่ละเทื่อนี่บ่ได้เราก็ต้องล้างเนาะสแตว เพราะว่ามัน
มันเป็นคราบดินเนาะ
มันสิเป็นนั่นแหละ เป็นลาเป็นหยังเนาะสแตวเนาะกินเล็กน้อยท้องเสีย คือว่า ล้างมันดอกแล้วสแตวเด้อ ต้มน้ำร้อนลวกเอาได้บ่ได้
เป็นจังได๋เอ้ยทางโรงเรียนน่ะก็สิแล้วแล้วบ่ ยัง เขาก็เพิ่นก็เพิ่นหยังนะบ่
พอแล้วแล้วเนาะสแตวเนาะ
ก็แล้ว
บ่แล้วเนาะ
มีคันเทิงเหรอ
ยังที่ทานเนาะ
อันลงเฮาลงไปนี่ก็ได้ไปเฮ็ดกินซะเพิ่นแล้วเนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดหยังนั่นแหละจับไม้จับตอกซะเพิ่นแล้วเนาะ
ป้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิพาทาง FC
พี่น้องเนาะ
ไปอันโรงเรียนก่อนพี่น้องเนาะไปอัปเดตเบิ่ง
ลงไปโรงเรียนพี่น้องไปโรงเรียน น้องสาวแตว เพราะว่าเพิ่น
โทรศัพท์เจ้านั่นเอาแล้วบ่
ไปโรงเรียน เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยย่างชมบรรยากาศ ไปนำกันเลย
เป็นจั่งใด ตามรับชมนำกันเนาะ ทางเราก็สิลงไปโรงเรียน เอื้อยก็
สิพาลงไปเฮ็ดหยังก็เอ้ยเจ้าน่ะ
ไปซอยเพิ่น
จับไม้จับตอกไปซั่นนะติ
แม่น
พาไป ลงโรงเรียน เรียกว่าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่สาวแต๋ว
ไปขุดเหล็ก
เป็นคนเล็ก <laughs> เฮ็ดเวียกถ่ายเห็นไหมเฮ็ดเวียกถ่ายทีมงานสามเพิ่นลงมาแต่เหนือ
สาวแต๋ว
ต้อง อดใจรอหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ ช่วงนี้ก็คือว่าหั้นแหละเหงา เหงาๆไปก่อนทีมงานเข้ามาหน่อยก็คือว่าหั้นแหละยัง บ่ทันได้ ลงมาหั้นนะพี่น้อง
โรงเรียนนี่คนเต็มอึ้นๆแน่เนาะสาวแต๋วเนาะ
มื้อนี้เพิ่นเทคานบ่
ฮะ
เฮ้ยคน
เงียบแท้
โอเทคานแม่นอยู่นะพุ่น
มีอยู่แหละเทคาน
เงียบแท้เนาะ
เทคาน
มิดซุมื้อ
เงียบทุกมื้อ
เนี่ยถุมือ
คือเงียบเสมอ สาวแต๋วเพิ่นก็ย่างไวเนาะ หาทีมงานแน่
ไวแล้วเงียบมันเฮ็ดเงียบ ไวพอสมควร
ตอนนี้เรากำลังสิลงมาทางโรงเรียน เนาะ
เย็นเนาะ
คนขึ้นหน่อยที่ต่อแต่งเลย
คือยังบ่เห็นไผ
มีอยู่มันหลาย
มีอยู่แต่ว่าบ่หลายนะ
มีอยู่บ่ ทันได้มาบ่ พี่น้อง อ่ะเนาะ ทางเขาก็มาถึงโรงเรียนแล้วพี่น้องเนาะ
มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์เบิดมื้อมื้อนี้นะ
วันเสาร์
คือมิดอยู่
คือมีจิรีแท้
เมื่อกี้ดิ
มาเองเดี๋ยวเราเคยลงมาจากสวนพี่น้องเลย
เพิ่นมัดนี่บ่สาวแต๋ว แม่นบ่เพิ่นมัดเอาบ่นี่
เออ
โอ้
เทคานเทิง
เทคานเทิง
เทคานเทิงพุ่นเนาะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลองรุดจากหัวเด้
ว่าบ่เฮ้ย ลืมเอาอีกเลยติ โอ้อันนี้ห้องปอยังนี่ห้อง <laughs> ห้องปอเรือห้องมอ
ของบ่
ฮะ
ไปสิเอาหม้อมาใส่
มีสามห้องเนาะ
มีสามห้องบ่
คักคักแล้ว
นี่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ทางภาษาเพิ่น สบายดีเด้อภาษาเด้อเนาะ
สบายดีสบายดี
โดย มัด
สองคนนี่บ่นี่
สีเทปูนเลยบ่นี่จน
แม่น
เทปูนเบิดเลย
เทปูนหมดเลย
อ๋อคักเด้อเทปูนเนาะ เอาแบบเทปูนเลย ครับ
เออยังบ่ทันได้มาอยู่ นี่ได้ห้องกับนี่ก็ได้พี่น้อง
ยังบ่มีผู้แนะนำเลยก็แล้วบ่แล้ว
ฮะ
บ่มีผู้แนะนำแต่ว่านี่ก็
แล้วดิ
แล้วแล้ว
เออ โอ้นี่เพิ่นโบมน้ำไว้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแบบ เปื้อนนี่ว่าซั่น คลิปนี้พา FC เดินทางเนาะพี่น้องเอ้ย มาถ่ายคลิปถ่ายทำให้กับ FC ได้เบิ่งอยู่โรงเรียน ที่ทางพี่กะ โอ้ แบบชาวบ้านเฮ็ดกันเอง ซอยกันเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือ ปัจจุบันนี้เพิ่นเฮียนอยู่นี่ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ เบิ่ง เบิ่ง นี่เพิ่นมาเฮียนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องมาเฮียนอยู่กระดานนี่เนาะ นี่กระดานเพิ่นก็เฮียนอยู่นี่ก่อนว่าซั่น มีหยังนั่งตากแดด
โดย
นั่งพิงแดด สบายดีเด้อ
สบายดี
เออ
พวกของช่างเขาก็ยังบ่ทันได้มา
ช่างยังบ่ทันมาจ้ำติ
แม่น มื้อนี้ช่วยๆ แหน่จังหน่อย จักเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ภาษาแน่หนาวๆ ฮ้อนๆ
หาให้มันนั่นแดดออกแฮงก่อนบ่
จักโมง
เห็นว่าสิดอก
7 โมง มื้อนี้ก็ว่าสิเทตัวนี้
มื้อนี้น่ะเทข้างนอกพี้บ่
แม่น เทเทิงนี่แหละ เมื่อวานบ่ยังมีช่างปานใดเมื่อวาน เพราะว่าช่างไปโฮมอันเฮือนเขาอันนั้นแหละ แล้วก็บ่อยากมี มันมีช่างผู้เดียวเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ไปบ่มา ก็มีแต่ผู้หญิงแล้วขึ้นบ่ได้ มันยาก
มื้อนี้
เว้น
ช่างเพิ่นสิมาอยู่ว่ามื้อนี้ อยู่ทางพุ้นก็แล้วบ่ได้เด้
โอ้ บ่
แม่น
ก็สิไวอยู่ดอก บ่เหิงดอก
<laughs>
คันมีช่างหลายๆ คนก็บ่ช้าปานใด
แม่น อันนี้มีแต่แบบชาวบ้านซอยๆ กันซื่อบ่
แม่น ซอยๆ กัน เพราะว่าแบ่งคนละหน่วย หน่วยหนึ่ง หน่วย
โอ้ แบบเฮ็ด คือมื้อนี้เป็นหน่วยหนึ่งเนาะ
แต่แบ่งตั้งแต่มื้อชื่นมื้อหนึ่งแล้ว เฮิงแล้วแบ่งกันอะไร
เออ
แบ่งกัน คันบ่แบ่งกะ มันก็บ่ไหวส่ำนี้
เออ ต้องแบ่งกันเนอะ แต่ละคุ้ม
เอาไผเอามัน
แต่ละคุ้มแต่ละหน่วยเนาะ
แม่น จะให้มันไว
ผู้ใดเฮ็ดคุ้มนี่ยังเฮ็ดยังบ่แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วหั้นแหละ
แม่น คนละห้อง คนละห้อง มันมี
คนละห้อง คนละป๊อก คนละป๊อกไปพี่น้องเนาะ
แม่น ให้มันแล้วไวเด้
เออ เพราะว่าน้องๆ นักเรียนเพิ่นก็สิได้เรียน เพราะว่าตอนนี้ยังเรียนอยู่นี่อยู่เนาะ นี่
โดย เรียนอยู่นี่แล้ว น้อยเลยนี่
ตากลมตากแดดอยู่นี่เด้อติ
แม่น
<laughs>
ตากลมตากแดดค่อยๆเห็นแล้วบ่เป็นหยังดอกยามนี้ฝนบ่ตกปานใดดอก
โอ้เพื่อ ฮอดนั่นก็แล้วแล้วนี่
ประมาณเดือนหนึงก็สิแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนี่
ก็บ่จักคันมีช่างหลายๆคนก็สิบ่ฮงดอกนะว่า วานนี้ปัดมีผู้หนึงอยู่ในนี่แหละเข้าไปบ่มาผู้หญิงเขาก็ขึ้นบ่ได้
เนาะ มีช่างเพิ่นมาชี้หันชี้นี่บอกก็สิไว้อยู่ แม่นอดเอาอดเอาเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตให้กับ FC ได้เบิ่งนำกันว่าซั่น
ม่วนเสียงดีอยู่เลยห้องจะค่ำเลยสามค่ำ อยากมัน ลองห้องนี่ไปบ่ดีๆไปเอาเจ้าห้องก่อนแล้วไปสู่ห้องน้ำลังไป เจ้าเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่งไป
แม่นน่ะ
เอาว่า
ส่วนเราห้องเพลง
โอ้โหเพลงบ่เป็น
<laughs>
ลองโยเพลงที่เจ้าว่านะเพลงอันนั้นนะ ไป คนละเพลงไป
คนละสามคำก็ได้บ่
เออ
เนาะ
ได้อยู่บ่
เอาทาห้องก่อนก็ได้
บ่ตาห้องก่อน
เลย
อ้าวบ่ตาห้องเพลงเด้บ้านนี่เนาะ
เออ
เอาคือบ่ยาบ่ได้ยินเสียงตู้ เลยเนาะ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะ
ถ้าเปิดห้องแล้วเจ้าห้องไหน
เออเข้าบัดนี้
เอามาฟังเพลง
เอาขอยสิท้าเบิ่งดอกจ้ะ
เพลงไทยเพลงไทยก็ได้เพลงไง
เพลงอะไร
ห้องหน่อยหนึงเด้อหลายติดลิขสิทธิ์เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็น
บ่เป็นหยังบ่
ห้องนี่
เออ
ต้องห้องเสียงชุดเลย
เอาจัดไป
เอามาทาก็ได้
เอา
เอ้าเจ้าก่อนนะเจ้า
เอา
เจ้าก่อนจะมาถือไม้ให้ถือกล้องให้
แม่นนั่นแหละ
อาจารย์ต้องให้ลูกศิษย์ห้องก่อนเนาะ
อาจารย์ห้องชู
อาจารย์ห้องสู่ศิษย์ทั้ง
เอ้า หนึ่ง
สอง
สองสาม
เนาะพี่น้อง
เฮ้ยนะ
บ่เป็น
ม่วนซื่นม่วนซื่น
โรงเรียนโรงเรียนได้เป็นบ่ โรงเรียนโรงเรียนเป็นบนเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
บ่เฮาบ่
ของเฮาน่าอยู่เนาะโรงเรียนของเฮาน่าอยู่
เออว่ากันไปพี่น้อง <laughs> เนาะ แม่นมื้อนี้นะคนบ่หลายเนาะเอ้ยแต่เนาะ คนบ่หลายสร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย ถือเอาโอกาสนี้พาทาง FC ให้ทางเอ้ยแต่เพิ่นพา FC มาแวะเบิ่ง เอาก็มีแต่คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องจังได๋ก็คือจะจบคลิปก่อนเด้อบัดทีนี้ ขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่สดซอย ทางเฮือนสะแตว แล้วก็โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดทีนี้สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย